สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมสองรถสวย วันนี้ผมมาไลฟ์สด พาลูกค้า ดู อ่าแล้วก็มาจัดราคาถูกๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผม บอกได้เลยว่าลูกค้าซื้อรถช่วงนี้นะครับ ถูกที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมซื้อตอนนี้ดีที่สุดแล้วครับลูกค้าคุ้มสุดประหยัดสุด แล้วก็ ลูกค้าอาจจะไม่ต้องเสียค่าส่งเลยนั่นเอง วันนี้ผมมานำเสนอรถขุดหนึ่งรายการคือ KUBOTA KX ศูนย์สี่ห้า คันนี้นะครับเป็นรถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในประเทศไทยเลย มาในขนาดไซส์ สี่จุดห้า ตัน ไซส์นี้นะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าท่านใดที่กำลัง หารถใช้งาน ไซส์ สี่จุดห้า ในสวนนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญ boom arm จะยาวกว่าไซส์ สามสิบ หรือ สามสิบห้า นั่นเอง เวลาลูกค้าตักขึ้น หก ล้อนะครับ ได้สบายๆ ทำงานในพื้นที่ต่างจังหวัดบริเวณพื้นที่กว้างๆนะครับ สัก สามสี่ ไร่ คันนี้นะครับผมทำงานไวขึ้นแน่นอน ไวกว่าไซส์ สามสิบ หรือ สามสิบห้า นั่นเอง และที่สำคัญวันนี้ผมมาเสนอขายในราคาที่บอกได้เลยว่าเทียบเท่าขนาดไซส์ สามสิบ กันเลยทีเดียว เรามาดูสภาพโดยรวมกันนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยๆเลย บุ้งกีนะครับ สภาพสวยเดิมเป็นบุ้งกีนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทย สภาพใหม่มากครับ ไม่มีการฉีกขาดใดๆ สลักตัวนี้แน่นดีสวยกริบเลย boom arm นะครับ ยาวสวยเดิม ลูกค้าสังเกตได้เลยนะครับ ผมไม่มีการเชื่อมดามอะไรต่างๆ เดิมๆจากโรงงาน สลักนะครับยังเนียนๆอยู่เลยครับผม สลักเดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้าสังเกตได้เลย ตรงกลางนะครับจะมีโลโก้นะครับ KUBOTA ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นเอง ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็อะไหล่ไม่ต้องกังวลหาง่ายแน่นอนเป็นรถตลาด บูมยาวมาจนถึงตัวคอด้านล่างนะครับ สลักนะครับตัวนี้หนาเดิมหมดนะครับ ลูกค้าตัวนี้เดิมๆหมดยังแน่นดีครับผม ส่วนด้านล่างก็จะมีคำว่า KUBOTA เช่นเดียวกัน ก็เป็นแบรนด์ของเขาเลย สีนะครับ สีสดสวยเลย ตัดด้วยสีดำทางด้านบน แล้วก็คันนี้มาในรูปแบบ body นะครับ ทรงเหลี่ยมๆนะครับ body เป็นแบบเป็นแบบเหล็ก ให้ความทนทานดีเยี่ยมนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เรื่องการแตกการอะไรนี้ครับ คือทนทานแน่นอนครับสำหรับ body ของเขา ตัวนี้มีตัวเหยียบเดินเร็วเดินช้าได้กระต่ายเต่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวเดินซ้ายขวา control คันนี้มาในรูปแบบ control สั้น การใช้งานง่ายครับ ลูกค้าสามารถ ขึ้นขับนะครับ แล้วก็อยู่ข้างมีคนขับเลย คันนี้ใช้งานมาเพียง สามพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ผมดูหน้าปัดเรือนไมล์แล้ว ก็ท่านใดที่สนใจรถใช้งานน้อยๆนะครับ ราคาพอๆกับ สามสิบ ก็แนะนำคันนี้เลย ใช้งานต่างจังหวัดสบายๆ คันนี้มาในรูปแบบแท็กยางนะครับ แท็กยางก็สภาพเดิมนะครับ อันนี้ หรือท่านใดนะครับที่ใช้แท็กยางไปแล้ว อนาคตอาจจะขาด ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ แท็กยางแท็กเหล็กสามารถเปลี่ยนใช้ด้วยกันได้เลยนะครับนั่นเอง แล้วก็ทางด้านข้างตรงนี้ body สีดำตัดขอบนะครับ ให้ความสวยงามเลย ผมดูแล้วยังแบบดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ลูกค้าก็ทันสมัยดี และด้านข้างก็จะมีคำว่า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ ห้า ก็เป็นรหัสของตัวรถซึ่งบ่งบอกไซส์แล้วก็ขนาดของเขา รูปแบบหลังคาก็ ก้านเป็นสีดำตัดด้วยสีทางด้านล่างทางด้านบนนะครับ ก็เป็นสีประจำ KUBOTA อยู่แล้ว สภาพสวยเดิมหมด ท่อไอเสียนะครับ ทางด้านหลัง ตรงนี้ก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือท่อไอเสีย แล้วก็รูระบายอากาศ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงาน ด้านหลังก็จะมีคำว่า KUBOTA ตัดด้วยขอบทางด้านล่างสีดำ อันนี้คือ ฝากระโปรงครับผม ชิ้นชิ้นเดียวครับ ตรงนี้ห้องเครื่องยนต์นะครับ เปิดโล่งนะครับ สามารถเปิด ได้โดยง่าย อาจจะต้องออกแรงนิดหนึ่ง มากับเครื่องยนต์สี่สูบ KUBOTA ครับ อันนี้คือเครื่องยนต์สภาพเดิมจากโรงงาน สนใจก็สามารถเข้ามา ดูสภาพนะครับที่ร้านได้ หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูรถอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็ บอกเซลล์ฝ่ายขายได้ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูนะครับ แบบชัดเจน ส่วนช่วงล่างนะครับ ก็สภาพเดิมหมด อันนี้คือเหล็กหนามากครับสำหรับคันนี้เหล็กหนามาก ช่วงช่วงล่างเนี้ยบ เอล ดี ครับคันนี้ ตรงนี้จะมีรูระบายอากาศเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะยาวกว่าฝั่งนู้น อันนี้คือเดิมหมด ทางด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีขอบเหมือนกันเช่นเดียวกับฝั่งนู้นคือตัดด้วยสีดำ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็คือถังนี้นะครับลูกค้าสามารถเปิดเติมตรงนี้ได้เลยน็อตทั้งหมดหกตัว เปิดเติมได้เลยแล้วก็จะมีกรองอยู่ด้านในตรงนี้ก็คือเกวัต น้ำมันไฮดรอลิกลูกค้าก็ใช้เป็นเบอร์หกแปดนั่นเอง เฟรมช่วงล่างสวยเดิมครับลูกค้าอันนี้คือเฟรมช่วงล่าง อันนี้คือช่วงล่างเดิมๆหมด แล้วก็ ตัวนี้พับคอสวิงได้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวพับคอสวิงเวลาลูกค้าใช้งานขุดประปานะครับสามารถพับไปขุดได้เลยโดยที่เราไม่ต้องขยับรถนั่นเองอันนี้คือ ข้อดีของคันนี้แล้วก็มีใบมีดดันมาพร้อม ใบมีดดันตรงนี้ก็สามารถปรับพื้นที่ต่างๆได้ครับใบมีดก็สวยเดิมอันนี้ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานหมด คันนี้สภาพสวยจริงครับลูกค้ารถนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทย ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับผมแนะนำเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยมไซส์หรือขนาดของเขาก็คือ สี่สิบห้า หรือ สี่จุดห้า ตัน boom arm ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลยาวสามารถตักขึ้นหกล้อได้หรือท่านใดมองหารถคีบไม้นะครับก็คีบไม้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะครับผมมาเสนอขายราคาถูกที่สุดจากร้านสองรถสวย ในราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้น ฟังดีๆนะครับเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ สามารถโทรศัพท์จับจองได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หรือท่านใดที่สนใจเข้ามาดูนะครับสภาพหรือมาเทสทดลองขับก็มาได้เลยนะครับผม สองรถสวยพานทองชลบุรี สามารถติดต่อสอบถามมาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook อ่า ไลน์นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับราคานี้ถูกมากๆคุ้มมากๆนะครับซื้อตอนนี้บอกได้เลยว่าดีที่สุดแล้วราคาถูกที่สุดจากร้านสองรถสวยไม่ควรพลาดเลยสำหรับวันนี้ผม นะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอการทดลองขับนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูนะครับ ในในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ บริเวณคลิปถัดไปลูกค้าก็สามารถ กดดูได้เลยเป็นวิดีโอการทดลองขับนะครับผมลูกค้าสามารถ อพอจบจากคลิปนี้ลูกค้าสามารถกด กดดูต่อได้เลยนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอการทดลองขับให้ลูกค้าได้รับชมถึง ประสิทธิภาพการทำงานของคันนี้นั่นเอง สำหรับวันนี้ผมมานำเสนอโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเพียงเท่านี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ